นัดกูก็ได้พอปีห้าปีเออเก็บต้นจะแกะ ตัวปลาเต็ม ที่ไปนานแค่นัดเกตตัว
ปีนี้ก็เจ็บหนักครับ เครื่องรถพังนะครับได้ยกเครื่องใหม่ ทำให้เราได้หยุดงาน สี่ห้า วันแต่เราก็ไม่ได้พักแล้วครับเราก็ถอดเครื่องรอ รอเครื่องมาจากรังสิต ยกเครื่องใหม่ครับ สวัสดีครับผมนายเจนรงค์ศรีสัจจาครับชื่อเล่นชื่อเบิร์ตเป็นคนบ้านใส่อำเภอไพบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวข้าวปีนี้ก็ข้าวยืนครับ มันเกี่ยวเร็ว เสร็จเร็วครับปีนี้มีถึงเดือนก็เสร็จหมดแล้วเพราะว่า รถปีนี้รถค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ข้าวมันยืนด้วยมันเกี่ยวให้ทำให้เราเกี่ยวได้เร็วขึ้นแล้วงานเราก็จะเสร็จ จะเสร็จเร็วขึ้นนะครับงานมันก็จะหมดเร็วขึ้น แล้วก็ถามว่าสนุกไหมก็สนุกครับแต่ว่าหมดงานหมดเร็วเกินครับปีนี้ ก็สายพานครับสายพานตู้สายพานตู้ขาด พวกสายพานส่วนมากก็จะมีแต่ส่วน สายพานแล้วก็พวกดอกจอกลำเลียงข้าวปีนี้ ก็ ถ้าเป็นคูโบต้ามันก็ไม่เท่าไหร่ครับมันไม่เหมือนรถใหญ่ถ้ารถใหญ่ก็ อันนี้อยู่ครับ ถ้าคนมีทุนมันก็น่าเล่นนะครับ แต่ถ้าเหมือนถ้าคนไม่มีทุนเหมือนคันนี้นะครับ ก็ปีนี้ก็หมดหลายแสนเหมือนกันครับถ้าไม่มีทุนก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับ ในค่าน้ำมันค่าอะไรรถก็หมดเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ รถก็ เยอะเยอะด้วยรถก็มีหลายคันแต่ละจังหวัดก็ หลายคันมันทำให้จำนวนไร่เราได้น้อยลง ค่าใช้จ่ายแต่ละปีมันก็เยอะขึ้นนะครับ ถ้าคนมีทุนมันก็น่าเล่นครับพอได้เล่น
มาทีหลัง
ได้ไล่หนู ได้หาอาหารการกินเกี่ยวข้าวมันก็จะได้ไล่หนูไปขายได้ไปขายด้วยไปกินด้วยอย่างเงี้ยครับ มันก็สนุกครับ กับหนูเหมือนพวกผมก็จับฟางด้วยครับในมือเราก็ต้องมีฟางให้มันกัดมือเราได้ จับ มันก็หรือไม่บางคนก็จะใช้ไม้แต่ไม้มันก็ ถ้าบางทีมันก็จะตีโดนกันเองนะครับมันจะไม่ตีโดนหนูครับ ผัดครับผัดเผ็ดอร่อยครับทำให้มันเผ็ดเผ็ด รสชาติมัน จัดจ้านมันก็อร่อยเหมือนกันครับ แล้วก็ราคาก็แพงด้วยครับ ถ้าเราขายส่งกรุงเทพมันก็คนกรุงเทพเขาอยากกินใช่ไหมครับ บางทีเขาสั่งไว้เทศกาลช่วงปีใหม่เขามาเอาก็ตัวละร้อยหรือไม่ก็โลละสองร้อยห้าสิบแล้วแต่เราจะขาย แต่เหมือนพวกผมก็ พอได้ นิดหน่อยก็เอาครับ คนรู้จักกันเราไม่ได้คิดราคาแบบเต็มเหมือนคนอื่นเขาครับ แล้วแต่คุยกันเอาครับ อันนี้ก็สามตัวสามร้อยห้าสิบบ้างสองร้อยบ้าง แล้วแต่เราจะเอา มันก็เหนื่อยหน่อย แต่มันก็สนุกไปแบบหนึ่งครับ เกี่ยวข้าว เดี๋ยวตัดราคากันแล้วกันครับ ฝากไปแล้วกัน เพราะว่า ในตั้งค่าอะไรค่าลูกน้อง ค่าน้ำมัน น้ำมันก็แพงขึ้นครับ ถ้าเราเกี่ยวถูก เวลาเราซ่อมเราก็ มันก็ไม่เหลืออะไรครับทำไปมันก็เหนื่อยเฉยๆพอเรารถเกี่ยวด้วยกัน เราก็ไม่อย่าตัดราคากันเองครับ ตรงนี้ รถมันก็พังบ้าง มันก็ถ้าพังวันหนึ่งมันเสียสองสามชั่วโมง ซ่อมเสร็จสามชั่วโมง มันก็ต้องเลทไปอีกครับ ก็ต้องเข้าใจพวกผมด้วย ถามว่าอยากเกี่ยวให้หมดไหมก็อยากเกี่ยวให้หมดแหละครับ แต่ว่ารถมันพังนะครับ ว่ารถมันมันก็เก่าลงทุกปีทุกปีใช่ไหมล่ะครับ มันก็สภาพมันก็จะไม่เป็นเหมือนเดิมครับ มันก็พังบ้างอะไรบ้าง นะครับ อย่างน้อยก็รอกันหน่อยก็ได้ครับตรงนี้ เราก็อยากเกี่ยวให้หมดทุกคนเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับขึ้นก็ห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งแล้วแต่เราจะคุยกันเอาครับ ว่าน้ำมันมันแพงนะครับ แพงครับน้ำมันปีนี้อะไรก็แพงเหมือนกันครับ ซื้อแต่อะไรวันหนึ่งก็หมดหลายพันเหมือนกันครับ